นวดสิลูกนวดให้มันเป็นกลมๆก่อน นวดยังไงให้เป็นลูกส้มอ่ะลูกส้มมันต้องกลมไหม
ดูนะดูนะดูนะ ไอติม ไอติมกินไหม
ไม่กินเอาทำเป็นส้มก่อนไหนส้มไหนส้มมันต้องกลมไหมไหนไหนนวดนวดยังไง
มาต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้แหละ
อ๋อทำอย่างนี้อ่ะ ส้มมัน
มันต้องม้วนกลมมาตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เอา <laughs> ทำไมต้องทำแบบนี้
แล้วทำใบไม้ยัง
ทำไมมาแล้ว
อ่ะ ทำใบไม้มันต้องเป็นใบเล็กๆสิลูก
ดูนี่สิดู
เอาก่อนเดี๋ยวแม่เอ้าร่วง sorry
I'm sorry I'm sorry
เอา นี่ไงของน้องยีมีส้มต้องสามลูกอ่ะโอเค โอเคมีส้มต้องสามลูกเลยเอาต่อไปทำใบไม้
ขอเอานี้ขอเอานี้
อ่า โอเคแล้วหนูทำเป็นใบไม้อ่ะใบไม้
อันนี้ นี่เก็บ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  นั่นแต่มานี่